น่ารัก ตอนนี้กลายเป็นคลิปร้องทุกข์แล้วครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือบอกว่าทำไมตอนนี้ราคาผักมันแพงจัง เดี๋ยวไปฟังเสียงฮะของแม่ค้ารายนี้ฮะเขาบ่นผ่านแอป TikTok ครับ
โอ้ยเดี๋ยวขอระบายหน่อยนะคะ พวกที่บอกว่าโอ้ยขายสร้างสร้างบ้านสร้างตึกอะไรหรือเปล่าดูเลยนะคะ ผักตลาดตอนนี้นะคะ ขึ้นช่ายนะคะ คุณขึ้นช่ายขึ้นช่ายขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายไทยนี่สามร้อยยี่สิบนะขึ้นช่ายจีนนี่สองร้อยสี่สิบกิโลละนะกิโลละแล้วคิดดูนะขายปลาผัดขึ้นช่ายขายจานละหกสิบเก้าเองในแก๊ปแล้วดูโอ้โหผัก my god มันจะแพงไปไหนเนี่ยไม่เข้าใจเลย แล้วซื้อมันขนาดนี้ โอ้โหหลายหมื่นโอ้ยเดี๋ยวขอระบายหน่อยนะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือความในใจของแม่ค้าอาหารตามสั่งนะครับที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยผักแพงมากเลยฮะกิโลหลักละร้อยกว่าบาทเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้แพงกว่าเนื้อหมูซะอีกตามข้อมูลฮะอย่างเช่นเธอบอกเนี่ยขึ้นช่ายกิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบขึ้นช่ายจีนกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบด้วยนะฮะคือเราก็ตามไปถามฮะคุณผู้ชมฮะตามไปเจอเจ้าของคลิปแอป TikTok นี้ชื่อว่าคุณปานิสาวิวเมตอายุ สี่สิบสี่ ปีครับ เป็นเจ้าของร้านอาหารครัวหน้าบานที่เมืองพัทยาครับ
ค่ะ
บอกว่าเปิดร้านขายอาหารมานานกว่า สิบ ปีแล้วครับ
อืม
ช่วงนี้ราคาผักแพงมากแต่ก็ยังคงราคาอาหารไว้เท่าเดิมนะครับแต่คือตอนนี้บางชนิดมันแพงจนผิดปกติคือบางที่ผิดปกติกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทยังพอรับได้แต่ตอนนี้ดีดไป สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ บาทขณะที่ราคาข้าวน่ะเหมือนอาหารตามสั่งอ่ะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเองนะฮะดังนั้นเธอก็เลยแหมขอชี้แจงหน่อยเนี่ยนะฮะและเธอก็บอกเหมือนกันฮะบอกว่าผักแพงก็จริงนะแต่ตอนนี้เธอก็ยังต้องคงคุณภาพเอาไว้เมื่อโพสต์คลิปในแอป
อืม
TikTok มีคนมาบอกว่าราคาผักหน้าสวนไม่แพงอย่างที่ขายในตลาด
ค่ะ
ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมฮะคือคุณผู้ชมบางคนบอกว่าแหมใจไปซื้อที่สวน
ขายของจานเท่าไหร่คิดเอาแล้วกัน
บางทีมันไม่ไม่ได้จริงๆนะฮะมันไม่สะดวกดังนั้นตอนนี้เจ้าของร้านทำยังไงคุณปานิสาเธอบอกว่าสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวตอนนี้คือควบคุมต้นทุนและประคองตัวผักไปให้ได้นะครับอ่ะลองไปฟังเสียงคุณปานิสาครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ขึ้นช่ายนะคะตอนนี้บอกตรงเลยลูกค้าสั่งในแก๊ปเยอะมากเพราะรู้ว่าเวลาไปจ่ายตลาดเองอะคุณถือเงินไปหนึ่งร้อยบาทคุณจะได้ผักกี่อันก็เผื่อได้แตงกวาแค่สองลูกได้มะเขือเปราะแค่ไม่กี่ลูกถูกไหมแต่ถ้าซื้อสั่งข้าวสั่งอะไรนะอย่างน้อยแม่ค้าก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเองแล้วเราก็ต้องทำยังไงควบคุมต้นทุนให้ได้สิ่งที่บ่นไปวันนั้นคือว่าทำไมมันแพงมันแพงมันแพงเพราะอะไรเห็นบางคนบอกว่าหน้าหน้าฟาร์มแค่สิบบาทยี่สิบบาทในระหว่างทางสามร้อยยี่สิบเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากน้ำท่วมเกิดจากค่าขนส่ง
น่ะยังไม่หมดนะเห็นว่ายังมีอีกหนึ่งพื้นที่นะคุณผู้ชมเพชรบูรณ์